เมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูล ก็มา ในสไตล์ที่กลับไปเล่นเหมือน old school football
ยังไงฮะ
ก็คือ 4-3-3 ที่ทุกคนรู้จัก
อื
อ๋อ
ม
เพียงแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีการเปลี่ยนก็คือตั้งแต่ซาร่าไม่อยู่ลิเวอร์พูลก็ พยายามที่จะเล่น invert ข้างเดียว ก็คือ invert ทางด้านขวา
อ่า
อ่
อ่า
เมื่อคืนก็ใช้โชต้า
า
อ่า
อ่า
สลับคือข้างหน้า 3 คนมันสลับแปลก
ครับ
ครับ
เมื่อคืนนี้แต่ว่าทำแบบนี้มา 2 ครั้งแล้วก็คือว่านูนเยสเนี่ยเล่นหน้าซ้ายกับหน้าเป้า สลับนะฮะ
อ่า
อ่าอ่า
โชต้าเนี่ยเล่น invert ขวากับหน้าเป้า
โอ้
แล้วก็ดิอาสเนี่ย
อ่า
ทำไมโค้ชเก่งอย่างเลยฮะ
ซ้ายแล้วก็ออกมา invert ขวา ซึ่งดูแล้วมันเปิดทางให้แบรดลี่วิ่ง
โอ
อ๋
้
เพราะว่าแบ
และไอ้หนู
อ
รดลี่ไม่สามารถที่จะ
นี่ก็เก่งเหลือเกิน
invert เข้าไปเล่นได้
อ่า
อ่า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 
มันเป็นวิธีการที่แก้ไข
อ่า
ซึ่งนักบอลของลิเวอร์พูลก็ทำได้
อ่า
มันแปลกตรงนี้
โอ้โห
ครับ